แอบพากย์ มังงะ ต่อกันตอนที่ 98 การแข่งขันทำอาหาร เมืองทารุ กรุณาแสดงบัตรผ่านด้วยครับ ต่อแถวครับ ต่อแถว ข้าไม่มีครับ นี่พอจะเป็นได้ไหมเอ่ย จักรพรรดิลั่วหลง นั้นเป็นดินแดนแห่งไฟ ดังนั้นทุกๆคนไม่ว่าจะราชาหรือสามัญชน ก็จะแสดงความเคารพอย่างสูงต่อนักเวท โดยเฉพาะคนที่เก่งกาจ เอานักเวทหรือ เชิญเลยครับท่าน ยิ่งไปกว่านั้น เนียนปิงยังมีผมสีทองที่เป็นสีผมส่วนใหญ่ของคนในจักรวรรดิ เขาจึงได้เข้าเมืองไปอย่างง่ายดาย น่าอึดอัดใจจริงๆ ข้านี่นะ คนจากจักรวรรดิฮั่วหลง แต่ข้าก็เป็นตัวแทนของจักรวรรดิเหมันจันทราในการแข่งขันชิงรุ่ยอยู่เลย อะไรนะ เร็วเข้าเร็วเข้าจะเริ่มแล้ว เอ้าน้องชาย น้องชาย เจ้าจะคงมาใหม่สินะ นี่เป็นมหกรรมครั้งใหญ่ที่จัดขึ้นในทุกๆ 2-3 ปีนะ การแข่งขันทำอาหารที่จัดโดยภัตตาคารฮั่วหลงในทุกๆ3 ปีณใจกลางเมืองทารุ มันจะเริ่มขึ้นวันนี้และจะมีเพียงแค่3 วันเท่านั้น การแข่งขันทำอาหาร และ3 วันต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาอันปิติยินดีของเมืองทารุ เหล่าพ่อครัวผู้โด่งดังจากทั่วทุกดินแดนต่างได้มาเข้าร่วมประชันฝีมือ จะบอกว่านี่คือการแข่งขันทำอาหารที่เป็นรองเพียงแค่การแข่งขันระหว่างเหล่าพ่อครัวเทวะก็ได้ โอ้โห พ่อครัว กรรมการและเหล่าผู้ชมอันมากโข ว้าว ในฐานะที่เป็นพ่อครัวการที่ได้มาแสดงฝีมือการทำอาหารในเวทีเช่นนี้ ถือว่าเป็นโอกาสชั้นยอดเลยนะครับ เหมือนที่ชาจี้พูดไว้เลย ทำเอาหัวใจเต้นรัวน่าตื่นเต้นสุดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใจเย็นและรับฟังก่อนนะครับ นั่น ขอสวัสดีทุกท่าน ไม่ทราบว่าพวกท่านยังจดจำข้าคนนี้แห่งเมืองทารุได้หรือไม่ ใช่แล้วข้าคือฮั่วเฟยจือ จากภัตตาคารฮั่วหลง จะเรียกข้าว่าเฮียอ้วนก็ได้ ข้าขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้เห็นศักยภาพอันรุ่งเรืองเช่นนี้ เฮ้ยเฮียอ้วนเฮียอ้วน ในส่วนของกติกานั้นจะคงเป็นทุก เช่นทุกๆปีก่อนหน้าการแข่งขันจะออกเป็น3รอบด้วยกัน นั่นก็คือรอบคัดเลือก รอบตัดเชือก และรอบชิงชนะเลิศ ในรอบคัดเลือกนั้นจะถูกจัดขึ้นที่ภัตตาคารฮั่วหลง ส่วนรอบตัดเชือกนั้นจะถูกจัดขึ้นที่นี่ และข้านั้นจะเป็นคนที่เลือกวัตถุดิบหลัก3อย่างมานั่นเอง โดยเหล่าอาหารอันโอชาที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาในการแข่ง ก็จะถูกมอบให้กับบุคคลที่เป็นนับหน้าถือตามากที่สุดในจังหวัดฮั่วหลงเป็นกรรมการด้วย นั่นก็คือกองทัพตะวันออกเฉียงเหนือที่คอยปกปักรักษาบ้านเมืองของเรา ขอบคุณเฮียอ้วนมากครับ บางทีท่านอาจจะไม่รู้จักข้าเพราะฉะนั้นข้าขอแนะนำตัว ข้าคือจอมพลคนใหม่ที่ถูกแต่งตั้งโดย ทัพตะวันออกเฉียงเหนือมีนามว่าฮู่กัว นั่นคือนักเวทสุดหล่อของเมืองหลวงนี่นาหล่อจริงๆเอาล่ะถึงเวลาที่ข้าจะต้องปล่อยให้ทุกท่านได้ชื่นชมการทำอาหารอันน่าเจริญตาแล้ว ในครั้งนี้ข้าจะอ้วน จะอยู่ในตำแหน่งของกรรมการ แต่ตัวข้านั้นเป็นคนจู้จี้จุกจิกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นพ่อครัวทั้งหลายพยายามเข้านะครับ และรางวัลการแข่งขันในปีนี้ก็คือ สำหรับพ่อครัวคนใดที่สามารถเข้าไปถึงรอบตัดเชือกได้นะ รางวัลเป็นทองม่วงจำนวน100เหรียญและสำหรับพ่อครัว10คนสุดท้ายที่สามารถเข้าถึงรอบชิงจะได้รับเงินรางวัลจำนวน500เหรียญม่วงนะครับ ในส่วนของพ่อครัว3คนสุดท้าย จะได้รับรางวัลใหญ่เป็นจำนวน 2,000 1,500 และ800เหรียญทองคำม่วงตามลำดับ และสุดท้ายพ่อครัว3คนสุดท้ายนั้นจะได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขันการทำอาหารครั้งใหญ่อีกด้วย เพื่อที่ทำให้การแข่งขันกับ ยอดคนในยอดคน โอ้โหเจ๋งเป็นบ้าข้าต้องสมัครแล้ว เป็นร้านที่หรูหราจังเลยนะ ขออภัยค่ะนายท่านเนื่องจากการแข่งขันการทำอาหารของเมืองเมื่อหลง ในตอนนี้ภัตตาคารของเราจึงปิดให้บริการชั่วคราว สวัสดีครับ คือข้ามาสมัครเข้าร่วมนะ มาสมัครเข้าร่วมเหรอคะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะเนี่ยได้โปรดตามดิฉันมาค่ะ ทางนี้คือจุดที่การแข่งขันรอบตัดเชือกถูกจัดขึ้น ทั่วทั้งชั้นนี้จะเป็นห้องครัวหมดเลยค่ะ โอ้ยอดไปเลยนะนายท่าน คงจะรักการทำอาหารมากแน่ๆเลยนะคะ หัวหน้าคะมีคนมาสมัครลงแข่งขันค่ะ สมัครงั้นหรือเจ้าชื่ออะไรชำนาญเทคนิคในการทำอาหารหรือยังที่นี่คือการแข่งขันทำอาหารนะ เพราะฉะนั้นข้าคงไม่รับเพียงแค่พ่อครัวทำขนมหรืออาหารเย็นหรอก ข้ามีนามว่าหยินปิงครับ ไม่มีความชำนาญด้านใดเป็นพิเศษแต่ข้าสามารถทำอาหารปรุงสุกได้ครับ เจ้าหนูเจ้าค่อนข้างเห็นแก่ตัวเลยนะเนี่ย ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครหรอกแต่สำหรับการแข่งขันจะต้องผ่านการทดสอบของข้าก่อน โอ้โห มือของเขาเรียบเนียนราวกับหยกเลย มันผ่องใสราวกับว่าเป็นมือของเด็กน้อยเลยแฮะ สลักชื่อของเจ้าลงบนนี้ซะจงใช้วิธีใดก็ได้ และจะต้องให้เสร็จภายใน10ลมหายใจ พ่อครัววิญญาณหน้าแหลน จะรู้จักข้าเหรอ ข้าจะสลักตรงนี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับชึง ดูเหมือนว่าพ่อครัววิญญาณนั้นจะมีฉายาอยู่สองชื่อหนึ่งคือ พ่อครัวสองหัวและสองพ่อครัวมือหยก ข้าจะเดาอย่างอ่านไปนิดแต่ข้าเดาถูกใช่ไหมล่ะครับฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหนูเจ้านี่น่าสนใจดี นิ่งติ่งพาเขาไปพื้นที่รอบ สมัครรอบตัดเชือกเลยบอกไปว่าเป็นคำสั่งของข้าเขาไม่จำเป็นต้องแข่งในรอบคัดเลือก นั่นมันจะไม่ผิดกฎเหรอเจ้าคะ หากเจ้ารู้จักชื่อของข้าก็แปลว่าเจ้าจะต้องเป็นศิษย์ของสายเก่าข้า นั้นไม่ได้ง่ายเลยที่จะสลักอักษรเล็กๆลงไปในนั้นหวังว่าจะได้เห็นเจ้าในรอบชิงนะ ขอบคุณครับพ่อครัววิญญาณ อย่าประมาทล่ะ ในนี้มีบางคนที่แม้แต่ข้าก็ไม่อาจเอาชนะได้ ว่าไงนะครับขนาดพ่อครัววิญญาณยังพูดเช่นนี้เลยหรือ ไปดูกับตาตัวเองสิ ใจกลางเมืองทารุเอ๊ะ มีพรสวรรค์สุดๆเลยนี่นะ พวกนั้นคือคนของรอบตัดเชือกเหรอนั่น แม้ว่าชายคนนั้นจะไม่ขยับแต่เขาตั้งใจวิเคราะห์ในตัวผักธรรมดาบนโต๊ะ นั้นอย่างถี่ถ้วน เขาสังเกตเห็นข้าแล้ว ช่อช่อช่อ สัพพันลวงตายา ฝีมือใช้ได้เลย การแข่งขันรอบตัดเชือกรอบที่5ได้จบลง ชายคนนั้นที่บังเอิญได้สบสายตาด้วยได้รับชัยชนะอย่างราบรื่น นั่นเขานี่นา สวัสดีครับประสิทธิภาพที่ท่านแสดงออกมา ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ท่านสังเกตเห็นข้าตั้งแต่แรกข้าขอเดาว่าท่านก็เป็นพ่อครัวเหมือนกันสินะ ข้ามีนามว่า เสียวเถียง ส่วนข้าเน่นปิงครับยินดีที่ได้รู้จักหวังว่าเราจะได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะ แต่ถ้าข้าอยู่ด้วยแล้วก็ท่านจะได้แค่ที่3นะ เพราะในรอบชิงข้าจะทุ่มเททุกอย่างที่มีเลย ที่3งั้นเหรอ ถึงแม้ข้า จะยังไม่เคยเห็นฝีมือการทำอาหารของท่าน แต่ข้าก็ไม่คิดว่าท่านจะเหนือไปกว่าแม่นางคนนั้นหรอกนะ เฮ้ยนั่นมันเทคนิควิญญาณสวรรค์ของหิมะขาวที่ร่วงโรยไม่ใช่หรอนั่นเนี่ย นางเอกคนใหม่เปล่าเนี่ย